รบลูกรัก ปลูกจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 5 อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นางสาวนิตยาพงพาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานเปิดโครงการพรบลูกรัก เพื่อปลูกจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยให้กับเด็กและเยาวชน รวมถึงสร้างการรับรู้สิทธิประโยชน์ของการทำประกันภัยพรบ และมุ่งเน้นสร้างการมีส่วนร่วมให้เด็กนำไปบอกต่อผู้ปกครอง ส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยจักรยานยนต์ ต้องสวมหมวกนิรภัย เพื่อสร้างความตระหนักในการใช้รถอย่างปลอดภัย และมีวินัยจราจร โดยมีนางสาววรรณภาฤกษ์สนันผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดลำปาง ผู้บริหารสำนักงานคปภ.หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูนักเรียนร่วมกิจกรรมค่ะ
ภายในงานครับมีกิจกรรมสื่อสารให้ความรู้ในเรื่องกฎจราจรที่ควรรู้ในชีวิตประจำวัน ทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย และความรู้เรื่องประกันภัยพรบและกิจกรรมส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย โดยมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียน ซึ่งปฏิบัติตามกฎหมายและรถได้จัดทำประกันพรบจำนวน 200 ใบครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวค่ะ ได้นำร่องให้กับโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจำนวน 13 จังหวัด ได้แก่ลำปาง พัทลุง สมุทรสาคร สุราษฎร์ธานี ร้อยเอ็ด บึงกาฬ กระบี่ ปัตตานี อุดรธานี ราชบุรี อ่างทอง ปทุมธานี และนครราชสีมา โดยคัดเลือกโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุ และจำนวนรถจักรยานยนต์ที่ไม่ทำประกันภัยพรบเป็นจำนวนมาก